เจียวกระเทียมให้หอมเลย เราจะผัดลูกชิ้นกันจ้ะ หอย น้ำปลา น้ำตาล ผงนัว ซอสปรุงรส แล้วก็ซีอิ๊วดำนิดนึงจ้า จะใส่ก็จะเป็นดอกหอม พริกหยวก หอมแดง แล้วก็พริกซอยจ้า พริกแดง นี่แล้วนะคะ ลูกชิ้นสุกแล้ว แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยจ้า ใส่ทุกอย่างลงไปเลย อร่อยมากๆ เลยจ้า เคล็ดลับความอร่อยก็คือใส่ใจลงไปจ้า เวลาผัด กับข้าวจะได้อร่อยอร่อยชื่น หอมมากเลยจ้าทุกคน อู้ ว้าว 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 สุดยอด เสร็จแล้วจ้า หอมมากเลยค่ะ น่ากิน น่ากิน